ขอเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย และขอความสุขความเจริญจงบังเกิดมี แก่ท่านผู้สดับรับฟังและก็รับชมทุกๆท่าน อาตมาภาพพระมหาพุทธิตะสิปโป และก็คุณโยมลุงหลอดหรือว่า The Lord of the Ring
สวัสดีครับผม
วันนี้ก็จะได้มาอ่านคำกลอนให้กับท่านทั้งหลายได้สดับรับฟัง ซึ่งเป็นบทกลอนที่อาตมาภาพได้แต่งเรียบเรียงเพื่อมอบให้กับผู้ที่มีพระคุณ พันโทอดุลพระคุณท่านมากอยากประกาศ แม่ปัญจรัตน์ชาติคนบุญพระคุณล้น พระมหาพุทธสุดซาบซึ้งถึงกมล ทั้งสองคนตนเชิดชูบูชาคุณ ยามเหนื่อยล้าน้ำตาหล่นบนความท้อ จะเดินต่อก็ไม่ไหวใจมันขุ่น เรื่องมากมายในชีวิตจิตวาวุ่น ชุลมุนวุ่นวายตายทั้งเป็น ทั้งสองท่านฉันต้องกล่าวเล่าความจริง ไม่ทอดทิ้งแกจริงใจให้ไม่เว้น คอยต้อนรับซับน้ำตามาเช้าเย็น คราวจำเป็นเข็นน้ำใจให้อาตมา ยามอ่อนแอแกคอยปลุกให้ลุกสู้ คอยเคียงคู่อยู่ข้างกายไม่ห่างหน้า ยามเจ็บป่วยด้วยโรคภัยในชีวา แกเป็นยารักษาใจให้อย่างดี พระคุณนี้ไม่มีลืมปลื้มไม่หาย จำตลอดไปในชีวิตจิตดวงนี้ พันโทอดุลคุณท่วมท้นล้นทวี แม่ปัญจรัตน์นี้มีน้ำใจให้ตลอดมา ส่วนพี่อ้อฉันขอเล่ากล่าวสักนิด เป็นเข็มทิศให้ชีวิตฉันนั้นมีค่า จบปริญญาโทโถพี่อ้อหนอเมตตา ถวายเงินมาเป็นค่าเทอมคอยเติมเต็ม ถวาย60,000ยื่นให้มาอาตมาซึ้ง ดูหน้าทึ่งซึ้งน้ำใจไม่เคยเค็ม จะกตัญญูรู้คุณท่านที่เติมเต็ม ด้วยใจเข้มเปรมปรีผู้มีคุณ คำกลอนบทนี้ อาตมาภาพตั้งใจที่จะแต่งเรียบเรียงให้กับผู้ที่มีพระคุณ ที่ได้กล่าวมาก็คือคุณโยมพ่อผู้พันโทอดุลแม่ปัญจรัตน์แก่นโพ และก็ครอบครัวของท่าน โดยเฉพาะคุณโยมพี่อ้อนี่โยมหลอด อาตมาจบปริญญาโทนี่ก็เพราะว่าโยมพี่อ้อนี่แกถวายปัจจัยมาตั้ง 60,000
โอ้
เอาเป็นยังไงบ้างฟังคำกลอนเมื่อกี้นี่เอาถือไมค์สักหน่อยเอาเป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงฟัง
โอ้ท่านก็แต่งได้อย่างดีเลยครับ ผมก็ฟังผมก็ซาบซึ้ง ในบทกลอนท่านแสดงว่าท่าน มีสติปัญญาที่ล้ำเลิศ
ก็คือ
สามารถแต่งด้นๆโดยที่ไม่ลอกเลียนแบบใครนะครับ
มานั่งคิดว่า
นะ
คำกลอน บางที เราได้แต่งได้เรียบเรียงได้เขียนขึ้นพอเวลาเราได้มาฟังแล้วมันรู้สึกทำให้เราได้นึกคิดถึง คนคนนี้มีพระคุณกับเราแบบไหนยังไงเงี้ย
โอ้
ได้
อ๋อ
เขียนในอัตลักษณ์ตัวตนของเขาน่ะ
ครับผม
นี่เกี่ยวกับคำกลอนที่ ได้แต่งขึ้นมา แต่ถ้า เราเขียนด้วยตัวของเราเองนี่ มันภูมิใจนะโยมหลอด
ครับ
มันภูมิใจเนาะ
ครับภูมิใจครับ
อาตมาก็เคยแต่งกลอนให้โยมหลอดก็
ลุงหลวดยอดคนดีอันนี้
ลุงหลอดยอดคนดี
<laughs> เพลงท่านก็แต่งให้ผมนะครับ
วันนั้นเขาดูก็บอกว่า
เป็นไง
ลุงหลอด
เมาอีกนี่
ไม่ใช่ลุงหลอดแกเลิกเราแล้ว เขาบอกว่าลุงหลอดนี่ผีหลอกตลอดเขาว่างั้น
นี่ผีหลอกตลอด
เขาคอมเมนต์มานะเขาบอกว่าตกลงตลอดหลอกผีหรือผีหลอกตลอดเขาว่าอย่างนั้น <laughs> ตกลงเป็นยังไง
โอ้ <laughs>
ตลอดหลอกผีหรือผีหลอกตลอด
ก็ พอกันแล้วครับผม <laughs> พอกันแล้ว
<laughs> พอกัน ไอ้คนหนึ่งก็กลัวใช่ไหม
ครับนี่ก็กลัว
นอน คุมโปงเลยนี่
นั่นคุณโป้งก็สั่นเบ้อเอออย่ามาหลอกหลาย รู้แล้วตายวะ <laughs>
เขาก็
ทำบุญไปหาดอกวะ
อันนี้
ผมก็
ที่
เพื่อนกัน
โยมหลอดได้คุยที่ผ่านมา
ครับ
อันนี้ก็ได้พูดถึงเรื่องของโยมพ่อผู้พันตัวดุลแม่ปัญจรัตน์แก่นโพนี่
โอ้ครับ
ลุงหลอด คงจะได้ยินชื่อมาโดยตลอดเนาะ
ครับ
ปล่อยปลาเบิ้ง หรือว่าทำบุญตามงานต่างๆแม้แต่ทำบุญ
ไหน
ทั่วไปที่เราได้ไปขวนขวายฟักใฝ่นี่โยมพ่อพันตัวดุลแม่ปัญจรัตน์นี่แกก็ร่วมสร้างร่วมทำบุญกับพวกเรามาโดยตลอดนะ
ครับ
แล้วที่สำคัญนี่แกยัง ได้ซื้ออิฐบล็อก ไปสร้างบ้านให้โยมพ่อโยมแม่ของอาตมานี่
โอ้ครับ
ลุงหลอดนี่ก็ได้ไปช่วยถึง
ไป
5,000 บาทนะนี่โอ้ขออนุโมทนาสาธุกับลุงหลอดนะ
ครับ ครับ
อุตส่าห์เอาไป ช่วยสร้างให้ โยมพ่อโยมแม่ได้มีบ้านดีๆอยู่ตอนที่โยมหลอดไปเห็นบ้านที่มันติดพื้นนี่เป็นไงมันอันตรายไหมงูเงี้ยวเขี้ยวขออสรพิษรอบข้างก็ปลูกป่าอ้อยนะ
โอ้
เป็นตาหน่ากลัวเนาะ
ครับเราฝนตกก็มันพื้นมันต่ำนะครับฝนตกน้ำก็
พื้นมันต่ำ
จะเข้าต้องเอาผ้ามาอุด
ป่ามาอุด
ผ้าอุดประตู
ที่นี่ประตูเปิดไว้ก็กลัวงูจะเข้าอีกกลางวันเนาะ
ครับ
โอ้ คือข้างๆนี่ก็ปลูกอ้อยเนาะ
ครับปลูกอ้อย
เขาปลูกอ้อยที่นี่
เขาก็ฉีดยาไล่อ้อยนี่
ฝั่งขวาเขาก็ปลูกอ้อย
ครับสาย
ฝั่งซ้ายเขาก็ปลูกอ้อย
ปลูกอ้อย เราทำนาอยู่กลาง
แต่ของเราอยู่ตรงกลางแต่เป็นทุ่งนา
ครับ
ที่นี่ก็เลยว่าบ้านหลังเก่านี่ มันต่ำที่นี่งูก็มาบ่อยเนาะ
ครับ
พ่อแกก็เจองูเห่ามาเรื่อยกับหมาก็เห่ากันมาเรื่อยก็อยากสร้างบ้านหลังใหม่ลุงหลอดก็ไปช่วยผสมปูนไปช่วยฉาบ
นี่
แล้วก็ได้ไปนอนบ้านหลังใหม่ก่อนหมู่เขานะ
เนี่ย โอ้โห
คนอื่นยังไม่ได้รับเลยลุงหลอด
ไปรับแล้วนี่
รับเราน็อกเรา <laughs> ไอหมู่กันนี่เขาไม่มีใครดื่มเราตอนนั้นลุงหลอดยังไม่เลิกไง
นะครับ
ลุงหลอดนี่รับก่อนเขาเลยดิ
โอ้โหไม่รู้เนี่ย
รับกับถุงปุ๋ยเลยแหละรับกับถุงปูนนะ
เราส่งปูนเลยเนี่ย
ถุงปูนที่เขา
โอ้เจ๊ก็ทิ้งเราเนี่ย
เทปพวกเขาผสมปูนแล้วเขาก็ท้งกองไว้ลุงหลอดก็ไปนอนทับถ
ตัวกองิไว้กองไว้เนี่ย อืม
ุ งปูนเลย
โอ้แน่นอนเนาะ
แต่ว่ามีเรื่องหนึ่งเด้ออยากถาม
ยังไง ยังไงครับ
ไอ้คือบ้านเนี่ย จะว่า <laughs> พอสร้างบ้านปุ๊บที่นี่ไอ้ห้องน้ำเนี่ยมันติด
<laughs> ยังไง เออทำไม
ไอ้ กำแพงติดหน้าต่าง ไอ้จะทำมันใหม่เราก็ยังไม่มีงบไม่มีเงินที่นี่ก็
เอาอีกนี่
ทีนี้ไอ้จะฉาบมันฉาบไม่ได้ใช่ไหมเลยทำยังไงล่ะ
แต่เราต้อง ทุบผนัง
ทุบผนังทิ้งครั้งหนึ่ง
ทุบผนังห้องน้ำนะครับ
ห้องน้ำทุบผนังห้องน้ำเพื่อจะได้ฉาบ
<laughs> ทุบผนังห้องน้ำอืม
ได้ใช่ไหมล่ะเพราะห้องน้ำมันติดไอ้บ้านหลังใหม่ก็เลยต้องทุบทิ้ง
ครับ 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 <laughs> ไม่มีใครกล้าเข้าห้องน้ำเนี่ย
นี่พอทุบผนังทิ้งนี่ ห้องน้ำไม่มีให้กล้าเขาวันนั้นยมหลอดนี่
<laughs> เป็นไงขออนุญาต
ปวดนักนี่ขออนุญาตไปแกไปเข่ากันไหน
ขออนุญาต ขออนุญาตเข้าป่าอ้อยนะครับ
ป่าอ้อยนี่ <laughs> แกไปป่าอ้อยนี่
ป่าอ้อยเลยครับ
โอ้ไปป่าอ้อยนี่ปลอดภัยนี่ป่าอ้อยนี่มากมายหลายไร่เลยเนาะ
อืม
โอ้ป่าอ้อยก็ถือว่าช่วยเราได้นะยามคับขันนะ
ครับ
เวลาปวดนักนี่ก็พาวิ่งเข้าป่าอ้อยกันระยึกระยือเลย
ไม่ได้ต้อง หิวหน้าไปถังนะครับเด้อ หิวหน้าไปถุงปุ๊บปุ๊บไอ้ถุงผสมปูนอ่ะ หิวไปถ้างั้นใช่ไอ้ใบอ้อยทำชำระน่ะแล้วบาดตูดนะครับโอ้ยเสียว
ตอนนี้ก็ห้องน้ำก็ปิดแล้วนะห้องน้ำปิดแล้ว
หิวน้ำไป
ตีสังกะสีโอบไปเรียบร้อยแล้ว
<laughs>
อ้าวตอนนี้มาฟังคำกลอนนี่
ไหนครับ
เรารู้สึกเห็นพระคุณของผู้พันนี่ยมหลอดเนาะ
อืมครับ
บุญคุณแกนี่
โอ้ดี
คนใจบุญใจกุศลนะ
ครับ
ผู้พันนี่
ไหน
ยมหลอดจำได้ไหมที่ว่าไปนำรถอาตมาที่รถติดอยู่ โนนสูง
โต
วัดนั่นแหละเป็นวัดที่โยมพ่อผู้พันตัวดุลแก
เนี่ย
เป็นที่ดินของแกนะ
โอ้
แกยกมาแล้วยกถวาย ให้กับ สร้างวัดสร้างวาถวายเป็นพุทธบูชา
โอ้
แล้วก็น้ำท่วมตรงนั้นรถก็ไปติดโยมหลอดก็ไปติดพากันเข็นรถกันจนเปื้อนทั้งตัวนะ
อ่า
นั่นแหละวัดของโยมพ่อพันตัวดุลเนี่ยคนใจบุญเนาะ
ครับ
ไอ้ถนนเส้นนั่นก็เป็นถนนที่รถติดนั่นแหละ
นี่
นั่นแหละถนนของโยมพ่อพันตัวดุลแกทำถนน ตอนที่น้ำท่วมใช่ไหมล่ะ
โอ้ ครับ
ทำถนนถ้าไม่มีถนนเส้นนั้นนักเรียนนี่จะเดินไปจะต้องอ้อมไปเรียนเด้
นี่
อ้อมไปเรียนอ้อมไปทางถนนใหญ่นะ
โอ้ออกไปทางนู้นเนี่ย
ทางน้องรถน้องฟานวิ่งอ่ะ
โอ้
ทีนี้พอทำทางลาดปุ๊บ
อันนี้ก็ ตรงเลยเนาะที่เนี่ย
ตรงเลย
โอ้ดีเลยว่ะ
ทีนี้ทางหน่วยงานรัฐเขาก็มาเทคอนกรีตให้
แต่ โอ้นั่นนั่นนี่
เทคอนกรีตให้นี่แกเอาเงินตอนแรกแกเอาเงินส่วนตัวนะ
นี่
แกเอาเงินส่วนตัวแกเอาแมคโครมาขุดทำถนนน่ะ
ครับ
แกบริจาคที่ส่วนตัวนี่ใจบุญใจกุศลมากเอ้าโยมลุงหลอดให้ พรโยมพ่อพันตัวดุลแม่ปัญจรัตน์แก่นโพนี่อยากให้ท่านอายุยืนๆไปเลยอ่ะลุงหลอดอ่ะลุงหลอด
นี่ก็ขอให้สุขภาพคุณพ่อคุณแม่
ผู้พัน
พันโทอดุล
แก่นโพ
แก่นโพนะครับ และคุณแม่
แม่ปัญจรัตน์
และคุณแม่ ปัญจรัตน์ใช่ไหมครับแก่นโพขอให้ท่านมีอายุยืนยาวและเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของสายบุญทุกท่านนะครับ ครับผม
สาธ
คือ
ุ